สวัสดีครับ เอาช่วงล่างร้อยห้า ช่วงล่างร้อยห้าไปชั่งกิโลครับเนี่ย ยางใหม่สองเส้นแล้วก็เนี่ย frame roller frame roller พอดีเขาเอามาซ่อมพอดีเลยได้ ได้เอาไปชั่งพอดี เนี่ย ทุกส่วน อืม คอยดูน้ำหนักจะเท่าไหร่แล้วก็มาบวกลบกับไอ้น้ำหนักแท็กเหล็ก แท็กร้อยห้า มันมีปิ้นไหมข้างล่างอ่ะ เป็นปิ้นนะ โอเคสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวชั่งน้ำหนักเสร็จเดี๋ยวจะมา เอ่อบอกว่าน้ำหนักหนักเท่าไหร่ น้ำหนักรถคันนี้หนึ่งตัน หนึ่งตันเจ็ด ร้อยห้าสิบกิโลครับ ตันเจ็ดร้อยห้าสิบกิโล